สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเปียกห้วยใหญ่เหมือนเดิมนะครับสวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาดูการไถนาแบบโบราณครับ สูตรดั้งเดิมแบบโบราณเลยครับ นี่ครับ ไถโดยคุณตาพนมครับ
ลงเฟซนี้ ถึงบุรีรัมย์ไหม
ทั่วประเทศเลยตา
เออ
นี่ครับ ไม่เคย ท่านใดที่ไม่เคยเจอก็ ไม่เคยเห็นก็ดูกันได้เลยครับ
ไอ้ อะไรนะ ติดตัวด้วยนะไปลงที่หนึ่งมาดิ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ นี่ก็ เวลาประมาณ ห้าโมงกว่าๆครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ แกจะไถอย่างนี้ทุกปีครับ เอาควายไถนาทุกปีเลย มีเจ้าเดียวใน หมู่บ้านครับ หรือว่าใน ตำบลก็ว่าได้ เนี่ยน้ำแค่นี้ก็ไปได้ครับน้ำลึกแค่ไหนก็ไปได้ครับรับประกันครับไม่มีจมครับ ตัวนี้เห็นแกฝึกตั้งแต่ตัวน้อยๆครับ ไม่ก็ช่างไม่ตัว
จังว่าตะเกียมตัดทำไมขึ้นมาไปทิ้งให้วะ ต้องงัดออกทีละนิดละนิดนี่ หายแล้ววะ
ตาทำไมไม่ไม่ไม่เอาหลากเลย
ถ้ามันจะเอาออกให้เลยฮะ
ทำไมตาไม่เอาไม่เอาควายหลากออกเลย
ฮะ
ทำไมไม่เอาควายหลากออกเลยนะ
ว่าจะลากไปยังไงมันจะของเท่าไหร่ ว่าบ่ ยังไม่ไปเอาเลย
นี่ครับ
จะจะเอาไปยังไงไม่รู้เลย
ก็จะตื่นตื่นคนนิดๆครับ
ไปฮะ ขวางทางกลับไปกลับมานี่ฮะฮะ ฮะ ฮะ
ใจเย็นใจเย็นตาใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องมีน้ำครับถึงจะไถได้ ต้องแบบชื้นชื้นมากเลย แต่ถ้าดินแห้งก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันครับดินแห้ง
นี่ก็ช่องเปียก ห้วยใหญ่อะ
นี่ครับ มาเจอมาเจอช่องใหญ่เหมือนกันครับวันนี้ครับ จานต้นครับต้นต้น Channel ครับ
ตอนนี้ยูทูบเบอร์เยอะ ที่หมู่บ้านนี้ก็ประมาณร้อยกว่าคนแล้วฮะยูทูบเบอร์
อู้ เยอะไปมั้ง เยอะไปมั้งพี่
ควายหนีน้ำแล้วก็ต้อง ตาเนี่ยแกเข้าใจควายครับแกมืออาชีพนะ
มืออาชีพครับคนนี้ <laughs> หลายปีแล้วเห็นแกไทยหลายปีแล้ว ไม่ทันฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เสร็จละ เนี่ยฝั่งนี้เสร็จละมาไม่ทันครับ อะไรตา ตื่นตื่นคน ใจเย็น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  ดินกำลังไถสบายเลยครับ นี่ครับสำหรับท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะครับ ทางหมู่บ้านครับมีที่นี่ที่เดียวครับ
เพิ่งจะปล่อยนาในวันนี้เลย
ไหน
เพิ่งจูนาดิ
ใช่ไหม อ๋อ ตัวนี้เพิ่งฝึกใหม่ปกติจะเดินจูงหน้าครับ อันนี้ปล่อยได้แล้ว ติดใหม่ ถ่ายไปด้วยบนไปด้วยตา
ก้อนทำไมเขาก้อนไม่เอาไป
เจ้าของเจ้าของอันนี้เจ้าของก็ซื้อนี่ตา เจ้าของก็ซื้อตานี่
ฮะ
เขาซื้อตานี่ ต้นมะพร้าวนี่เขาซื้อตานี่
ตอนแรกว่าเขาจะลวนน่ะ ที่นี่จะลวนขายให้กับเทียมนะมาชาวเทียมมาตัด
อ๋อ
เจ็บยังไง
<laughs> สู้ลูกเอ้ย <laughs> มันตื่นคนเนี่ยนี่
ก็ทำแรงมันยัง เพิ่งจะฮัดเพิ่งปล่อยนาวัน
อ๋อ
บ้านหนูแล้วบ้านหนูจะหมุนมาจับ
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ